เดี๋ยวคืนนี้ลองชาร์จแบตก่อนแล้วก็ พรุ่งนี้ลองไป ที่แม่น้ำดู สวัสดีครับผม NOP SKY BLUE นะครับ หลังจากห่างหายไม่ได้ทำช่องนี้มานานนะครับพอดีติดงานติดภารกิจหลายอย่าง ตอนนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่ที่จะมาถ่าย ไว้ถ่ายทำในช่องแล้วนะครับนี่ครับ เป็นโดรนใต้น้ำนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเล่นเพิ่งสั่งมานะครับ ก็น่าจะเป็นช่องแรกๆที่ ในไทยที่ เอามาแกะกล่องแล้วก็ ลองดำน้ำดูนะครับ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับข้างในกล่องมีอะไรบ้าง นี่นะครับหน้าตากล่องก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ในนี้ข้อมูลก็จะเขียนไว้ว่า <coughs> ใช้ได้ประมาณ1ชั่วโมงต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับ และข้อมูล GPS ต่างๆนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะมีเป็นกระเป๋านะครับ สำหรับไว้ใส่ตัวโดรน เปิดมาจะเป็นโดรนนะครับ ก็จะมีเลนส์กล้องนะครับ สำหรับถ่าย Full HD นะครับไม่ได้ 4K นะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ไฟ LED 2 ด้านนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมี ตัวใบพัด ดำน้ำอยู่นะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นใบพัดนะครับ นี่ก็ใบพัดนะครับ นี่ครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ กระเป๋า ส่วนข้างใน มีอะไรอีก นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สำหรับจับ Wi-Fi ที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราไว้บังคับตัวโดรน เวลาอยู่ใต้น้ำนะครับ เพราะว่าเวลาจะบังคับเราจะใช้สาย ของมันนะครับเสียบกับตัวโดรนแล้วตัวนี้จะลอยไว้ เป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ที่เชื่อมกับโทรศัพท์นะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสายนะครับ สายที่เราจะต้องต่อตัว Wi-Fi ตัวนี้ก็เข้ากับโดรนนะครับ เวลาเราบังคับเราจะต้องมีสายนะครับ ไม่ใช่บังคับไร้สาย นี่ก็จะมี ตัวแจ็คเสียบ2ด้านนะครับ สายก็จะเป็นสาย ค่อนข้างเหนียวนะครับ ไม่น่าจะขาดง่าย ส่วนตรงนี้ก็จะมี เป็นที่ชาร์จตัวโดรนนะครับ แล้วก็ ปลั๊กไฟทั่วไปนะครับ ก็ไม่มีอะไร นี่นะครับ <coughs> ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ดูจากวัสดุแล้วก็ ไม่เหมือนของเล่นนะครับ ดูแข็งแรงทนทาน หน้าเลนส์ก็จะ ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็อันนี้ LED ไว้สำหรับลงใต้น้ำแล้วมันมืดนะครับ ก็ ด้านข้างก็จะเขียนประมาณนี้นะครับ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวแบตของตัวโดรนนี้ เดี๋ยวเราต้องชาร์จแบตไว้สัก 24 ชั่วโมงก่อนครับ แล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหลายๆที่ เพื่อจะลองไปดำน้ำดูนะครับว่า ใต้น้ำมีอะไรบ้าง ยังไงฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปไปเจอกันที่แม่น้ำนะครับ เดี๋ยวไปลองกัน ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ขอตัวไปชาร์จแบตก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ลองมาเสียบสายดูก่อน ทำไงก็ไม่รู้ ครั้งแรก เป็นปลั๊กอย่างนี้นะ ไม่เห็นมีปุ่มอะไรกดเลย อุ้ย เสียบแล้วติดเลย โอ้ไฟยังสว่างอ่ะ เนี่ยไฟยังสว่างเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้คือสัญญาณมันจับกันได้แล้ว แต่ตอนนี้ต้องใช้ แอปมันน่ะ ต้องลองเข้าแอปมันดูอ่ะ <laughs>